ฉันขอคืนนี้คืนเดียว คืนนี้คืนเดียว Come on baby come on. One night in your arms, one night of your charms, and then I be gone, I be gone. ฉันขอคืนนี้คืนเดียว One night only.
พี่กิตแล้วแน่ใจนะว่าไม่มีใครรู้เรื่อง
ครับว่าไงครับ
เห็นกับตากริดอุ้มฮาน่าขึ้นคอนโดแหมภาพเด็ดช็อตเด็ดขนาดเนี้ยต้องเก็บไว้ละ เพราะว่าการขายเพื่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วเราก็จะ ได้ตังค์ด้วย นี่แน่ นี่อาชีพปาปารัสซี่นี่มันเงินดีอย่างนี้นี่เองอะ เสาใหญ่เป็นไหมเนี่ย โหจับมือกันด้วย นี่กับพี่ชารู้แล้วเนี่ยแหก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  เขาละ
พี่ชาจะไม่มาตบหนู
สบาย ก็ถ้าไม่รู้ก็ไม่ตบ
แต่รับรองไม่รู้ก็ไม่ตบใช่ไหมแต่รับรองพี่เล็กไม่รู้เรื่องพี่เล็กอยู่นิวยอร์ก
<laughs> เอ๊ยยังไง ไม่มี อยู่นู่นใช่ไหม
เราแอบมาหารังรักของเรานะ
ได้ได้ เข้ามาเลยฮะ
นะคะ
คือจะบอกที่รักนะจ๊ะว่า
จ้ะว่าไงจ๊ะที่รัก
<laughs> เราไปดูมาหลายที่เนี่ยนะจ๊ะกิจจะบอกว่าที่นี่แหละจ้ะเจ๋งที่สุดเด็ดที่สุดแล้วก็เหมาะกับเราสองคนมาก
จ้ะ ที่ IDEAL
ใช่แล้ว
Moss 38
Mob 38นะคะนี่เรามาดู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจะมาดูคอนโดใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ในฐานะที่ผมเนี่ยจะเป็นตัวแทนของสื่อมวลชน แล้วก็ตัวแทนของพี่ชา ผมจะชอบไปสืบเองนะครับพี่ชา ว่าเด็กใน control ของพี่เนี่ยได้ทำผิดนอกลู่นอกทางหรือเปล่า พี่ชาไม่ต้องห่วงนะตามผมมา รถจะชนไหมเนี่ย
แล้ว
อ๋อ
CEO เจ้าของโครงการอยู่ไหมคะเผื่ออยากจะคุยปรึกษาอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ใช่
เหรอคะ
มาด้วยใช่ไหมฮะ
เหรอคะ คะเชิญเชิญ
ครับ
ได้ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
คุณฮาน่าคุณก
คุณฮาน่า
ะ
ฤษครับ
นะครับก็หลักๆก็คือคงเป็นเรื่องต่อราคานะฮะ
สบาย ฟรี ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อย่าเจอ CEO มาต่อราคา
สวัสดี CEO ก็คือคุณโก้
ครับ
ชานนท์เรืองกิติยาใช่ไหมคะ
ขอบคุณที่มาเยี่ยม
ครับผมถามนิดนึงสิครับ
จ้ะเพราะว่าเรื่องของเรื่องฮาน่าจะหาคอนโดเขาบอกว่าที่นี่แหละ
ชิคสุดเหมาะกับเรา
เลิศสุดชิคสุด modern สุดเป็นสไตล์นิวยอร์กด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ผมว่า location เนี้ยเป็น location ที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
จ้ะ
อืม
สุขุมวิทซอย 38 เรา
ครับ
site เราเนี่ยห่างจาก station ทองหล่อเนี่ย300 เมตร เป็นซอยที่เงียบมากนะฮะจะสังเกตว่าต้นไม้จะเยอะ
ครับ
จะเป็นซอยที่ไม่จุนจ้าน
อ่าใช่ จริงๆผมชอบเพราะอะไรรู้ป่ะด้านหน้ามีอาหาร
อ่าฮะ เพราะอะไร ใช่
คือเราทานตั้งแต่
ข้าวเหนียว
เราทาน
เด็กๆอ่ะ
มะม่วง
ใช่
<laughs> เรากินตั้งแต่เด็กอ่ะ
เราประมาณตีหนึ่งยังออกไปหาอะไรทานได้
เออ 38 38
ตี 3 เลยครับ
38 38ตี 3ยังเปิดอยู่เลยแล้วเนี่ยรู้สึกชอบตึกนี้มากเลยพี่โก้แล้วพนักจ้ะ
ตึกนี้ จะมี 2 ตึกนะฮะ
ยังไงฮะ
จ้ะ
ครับ
ตึกข้างหน้านี้จะเป็นตัว Double Volume ตูดิโอสไตล์นิวยอร์กอาจ
อ๋อโอเค
เออเออจะได้คิดถึงคิดถึงแฟนเออ
คุณฮาน่าจะคุ้นเคยคิดถึงนิวยอร์กใช่ไหมฮะตึกหลังนี่เราจะสูง
ครับ
32 ชั้น
ครับอ๋อ
นะครับแต่ตึกหน้านี่เรา 10 ชั้น แต่ 10 ชั้นนี่เรา
ครับ
double ก็เท่ากับ 20 ชั้น
ถูกเพราะว่าเป็นสองเล
เดี๋ยวจะพาไปดูห้องตัวอย่าง
ครับ
เวลอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อืมโอ้อยากเห็นแล้วว่า
ดูนี้
อยากดูห้องอยาก
เออพาไปดู
พาไป
ดูห้อง
ได้ไหมฮะ
ดูห้องไหม
ไปดูห้องพาไปดูห้องหน่อย
ครับ
ดีไซเนอร์ของเราเนี่ยนะครับเรา
จ้ะ
ครับ
work กับดีไซเนอร์ชื่อดังจากสิงคโปร์นะครับ
<clears throat> ครับ
ที่เขามีออฟฟิศในเมืองไทยด้วยทางบริษัทชื่อโว5ก็เป็นดีไซเนอร์ชื่อดัง
พร
top top ของสิงคโปร์เลยนะฮะ
ครับ
คอนเซปต์ของห้องนี้จะแค่ 32 ตารางเมตรแต่สังเกตนะครับว่า
ครับ
32เองนะ
ใช่
เราจะมี ceiling height ที่
ไม่แต่ว่ามันนี่ไง มันสูงไง
ใช่แต่
สูง
ใช่
ว่ามีห้องนอนอยู่
ประมาณ 5 เมตร
เก๋มาก
ข้างบน
เวลาเราขายส่วนมากเราขายอสังหาเนี่ยเราจะดู floor plan เป็น
อือฮึ
2 มิติบนกระดาษ
ครับ
ใช่
สังเกตสิ่งที่เราไม่ได้สัมผัสก็คือว่าไอ้ vertical
ใช่
อ่าฮะ
มิติที่
เราจะไม่เห็นเลย
3 นะฮะก็คือว่าความสูงเราก็เอาความสูงเนี่ยมาใช้เป็นประโยชน์นะครับ
อืม
สังเกตว่าเราจะมีที่เก็บของอเนกประสงค์เยอะแยะตลอดเวลา
ครับ อืม
ตรงไหนที่มีที่เก็บของได้เก็บหมดเลย
เออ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 อันนี้ก็
นะครับ
ครับ
มีใต้
อ๋
เปิด
บันได
ใต้บันไดเนี่ยมีกระเป๋าสำหรับใส่
อ
carry on ใส่กระเป๋า
เออ
แล้วก็อะไร
เดินทาง
กระเป๋า
ได้
อย่างเช่นคุณฮาน่า
กอล์ฟก็ได้
ครับ
นะครับใส่ถุงกอล์ฟก็ได้ใส่จักรยานพับได้
ครับ
แล้วนี่ก็มีนี่เราก็ให้ด้วยนะครับ
ไม่
พวกนี้ built in
จริงๆเลย บันไดอย่างนี้มีไหมฮะ
อันนี้เราก็ให้ด้วยครับ
ให้บันไดด้วยพี่
ให้บันได
ดีมากเลยฮะ
กิต
แล้วพวกนี้เราคิดครบนะครับว่าประตูพวกนี้เวลาทำกับข้าวเนี่ยเราก็
อ๋อ
เหม็นเนาะ
สไลด์ปิด
นี
สไลด์ปิดได้จะ
่ปิดด้วย
แล้วก็ดูด
ได้ไม่มีกลิ่น
พอดีเลยฮะ
อเนกประสงค์มากเลยนะดีมากเลยอ่ะฮาน่า
ปิดทั้งสองอเนกประสงค์ compact space แต่
ครับ
Compact Space ใช่
ครบถ้วนตลอดเวลา
ครับ
นั่นคือเป็นแบรนด์ DNA ของ IDEO เราไม่มีชิ้นส่วนไหนที่ไม่ได้หลงไม่ได้ใช้
ของเรา ครับ ไม่ได้ใช้ อยากดูด้านบนน่ะ
จ้ะ เออเออได้
ไปดูข้างบนหน่อยไหมฮะ
ไปดูได้ไหมฮะเชิญเลยฮะเชิญ
และเดี๋ยวราคาเราค่อยมาพูดกันอีกทีหนึ่งนะคะ
เพื่อนเพื่อนกันทุกฟรี
<laughs> ฟรีฟรี
ฟรีลูกเดียว
ฟรี
อ๋อเป็นอย่างนี
โอ้
สวยงาม
สังเกตว่ากระจกก็จะบานใหญ่นะฮะ ถ้าห้องสูงนี่ก็จะวิวก็จะดี
ครับ อ่
ถูกเพราะว่าถ้า
เราจะมี
า
เกิดเราอยู่
balcony นิด
โอ้
ชั้นบน
หนึ่งด้วย
มีระเบียงด้วยเหรอ
สุดมีระเบียง
มีระเบียงด้วยครับ
โอ้โหมีทุกอย่างเลยนะ
สำหรับใครที่อยากจะชิลดื่มไวน์สามารถทำได้ใช่อันนี้ก็เราก็เอนตัวล้มตัวลงนอนได้เลย
ก็นั่งอย่างนี้ได้ครับ นอน
ครับ
แล้วห้องใหญ่กว่านี้ล่ะ
สวยมาก
ไปดู
เออ
อันนี้เป็นห้อง compact ของเราไปดูห้อง
ห้อง compact
standard หน่อย
ได้
ได้ครับ
เผื่อพี่กิจอยากได้เตียงใหญ่ๆอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูห้อง
ครับ
70 ตารางเมตรนะครับห้องนี้เป็น
two bedroom
two bedroom นะฮะ two bedroom อันนี้ก็จะใช้ feeling คล้ายๆตัว duplex ทุกอย่างทุก
อ่าฮะ
space นี่ต้องมีที่ใช้สอยตลอดเวลานะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
เริ่มจากตรงนี้ก็มีตู้ให้แล้วใช่ไหมคะ
นี่ไง
แบรนด์ DNA ของตัว IDEO เองเนี่ยจะสังเกตนะครับ เราจะมีพวกspace ที่ convert
แบ่ง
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 <clears throat> ครับ
partition แล้วก็เวลาทำอาหารแน่นอน
ครับ
อันนี้ก็สไลด์ปิดได้นะ
อ่าฮะ
สไลด์ปิด
อันนี้เราก็ให้ด้วยนะครับ อยากให้ดูไฮไลท์ก็คือว่าพวก พวกนี้ครับทุกคนอยากได้ balcony หมด
ใช่
ครับ
แต่ balcony คนส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้
ค่ะ
อ่าฮะ
เรา
ถูกค่ะ
ครับ
ก็คิดว่าจะจ่ายตังค์ทั้งทีเนี่ย
เราก็ จะได้มาแบบว่างี้
อืม อ่า
อยากให้คนได้ใช้ใช้จริงๆ
ครับครับ
ส่วนมากคนก็จะใช้ space นี้เป็น indoor space ด้วยก็เลยมีกระจก
ครับ
2 ชั้น
แต่มีทุกห้องไหม
อ๋ออ๋อนี่ก็สองชั้นจริงๆอย่างเงี้ยฮะ
2 ชั้นมีชั้นนี้กับชั้นนี้
มีทุกห้องไหม
ห้องใหญ่นี้จะเป็นห้องmaster bedroom นะฮะcompact เหมือนกันแต่ compact ก็ยังจัดทุกอย่างให้
อุ๊ย see through เซ็กซี่อย่าง
สวยไหมล่ะชอบ
ใช่นี่เตียงฝั่งนี้เตียงฝั่งนี้ห้องน้ำ
งี้ พี่กิตค่ะงั้นเดี๋ยวฮันน่าจะนอนรอที่นี่แล้วพี่กิตก็ไปอาบน้ำนะ
ยืนเลยดีไหมฮะ
ยืนเลยนะไม่ต้องนอน
<laughs> ยืนอาบน้ำ
<laughs> เออห้องน่ารักแล้วมี walk-in closet ให้ด้วย
ครับผม ครับผม
อันนี้ก็ให้
อันนี้ไม่ได้ให้
ไหม
อันนี้เป็น extra charge ไม่ใช่
อ๋อ extra charge
อันนี้เป็น option นะฮะ
สเปคของตัวเฟอร์นิเจอร์ในห้องน้ำเนี่ยครับ
ตัง
เป๊ะๆเลยครับ
แต่งี้เลยใช่ป่ะโอ้ใช้ของดี
อย่างนี้เลยครับ
อ่างใหญ่มากนะพี่โก้
นะเนี่ย
เออดีเซ็กซี่เราชอบห้องน้ำซีทูไม่งั้นนี่ห้องน้ำแคบๆมันอึดอัดนะ
ใช่ใช่
ใช่ ต้อง smart design สมัยนี้เขาต้อง
ครับ
ใช้กระจก
ใช่กระจกทำ
จะเป็นกระจกเงากระจกใสเนี่ยต้องใช้
อ่า
เยอะ
ให้คอนโดดูกว้างขึ้น
อืม
แล้วอย่างเงี้ยให้ไหม
ๆอันนี้ built in ไม่ให้ครับ
เป็น built-in อ๋อไม่ให้
ไม่
มันจะเป็น
ใช่ไหม
ให้
extra charge แต่ลูกค้า
งั้นเราออก
ครับ
หลายๆคน request อยู่
request แล้วถ้าต้องจ่ายเพิ่มก็มาตกลงกันอีกทีว่าเท่าไหร่ยังไงไปห้องเล็กกัน
ครับ ครับผม อันนี้ห้องเล็กนะฮะ อันนี้จะ
อ๋อ
decorate เป็นห้อง
คือถ้ามีลูก
อ๋อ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 
นี่ลูกเล็ก
ให้มาอยู่นี่หรือว่าแขกที่มา
ได้
สมมุติว่ามีเพื่อนมาเยี่ยม
มาแอบตรงนี้
เออก็ให้เพื่อนมานอนนี้ได้เนาะ ก็
เออ
การ
เดี๋ยว
แต่มันก็
แต่งของเรานี่ก็จะมี prop นี่จะละเอียดเลยนะฮะ
ได้เลยนะ ครับ
พวกของเล่นนี้เราให้ความสำคัญมากตลอดครับ
ครบเลย อือฮึ
คือเขาเก็บทุกรายละเอียดเนาะ
ครับ
พี่ก็นั่งหน่อยสิ พี่กฤษ
ครับ
ครับ
เท่าไหร่คะ
เข้าเรื่องเลยดีกว่านะฮะ
ห้อง เราเริ่มต้นตารางเมตรละประมาณ135,000 ครับถึงประมาณ 150,000
แสนสามห้า ครับ
จ้ะ
อ่าฮะ
นะครับ
แล้วอย่างห้องที่แล้ว
ประมาณ3.9 ล้าน 4 ล้านต้นๆ
3 ล้าน 9 4ล้าน
เฮ้ยก็ไม่แพงนะ
นะครับ
อยู่ในสุขุมวิทเส้นทองหล่อ่เอกมัย
ใช ใช่ใช่ และอย่างห้องนี้นะครับห้องนี้แหละฮะ
ห้องนี้
ห้องนี้ก็คูณได้เลยครับ แล้วเราคูณ
คูณสอง
2ก็ได้ประมาณ 7-8 ล้าน
อ๋อ 7-8 ล้าน
เหรอแล้วถ้าน่าซื้อหรือว่าคนที่ดูอยู่อยากจะมาซื้อได้ส่วนลดอะไรไหมอ่ะณจุดนี้
ต้องคุณแฮนนาพาเข้ามารับรองลดเป็นพิเศษ
ครับ
นี่
7 ล้านหรือ2 ล้าน
แล้วจะขอค่าคอม
ลด 5 ล้าน
จะขอค่าคอมด้วยมีไหมมีแบบว่าเออเข้ามาลดอ่ะ 40,000แรกหรือ50,000
อ่า
เออต้องบอกโค้ดสิครับว่าถ้าใคร
หรืออะไรเงี้ย ต้องแบบ
อืม
ดูรายการนี้ได้ลดพิเศษนะ
เออใช่โค้ด
เออเออเออ
เออเนาะ
บอกว่าดูรายการ
เออเออเออ
One Night Only ได้ลดพิเศษแล้วพี่ก็จะลดให้ได้เท่าไหร่
เออถ้า พิเศษสุดอยู่แล้วครับ
พิเศษสุดอยู่แล้วนะมานะ
มาติดต่อได้เลย
น่าติดต่อ
มาติดต่อได้เลย
จะมีทีมดูแลอย่างดี
ครับ
นะฮะ
งั้นยังไงอ่ะเวลาจะซื้ออะไรบางทีเขามีแบบให้ทดลองกินก่อนแล้วทดลองชิมก่อนทดลองใช้ก่อนขอทดลองนอนก่อนได้ไหม
ทดลองนอน ไปลองห้องนู้นดีกว่า
ได้
อยากดูว่ามัน
ปีหนึ่ง
อ่า
<laughs> รออยู่สักปีหนึ่ง
ขอทดลองสักปีหนึ่งนะรับรอง
ช่วยขายด้วยนะ ช่วยขายด้วยนะ
อ่า
น้องช่วยเต็มที่
In your arms, one night of your charms, and then you're gonna be gone.
One night only. ฉันขอคืนนี้คืนเดียว คืนนี้คืนเดียว Come on baby come on One night.
พี่กิตค่ะ
ครับไม่ครับ
ทุกอย่างเราจะเก็บเป็นความลับของเราสองคนนะคะ
โอเคดีครับ
พี่กิตห้ามบอกใครนะคะ
ไม่บอกครับ
ฮันน่าจะไม่บอกใครมาคุยกันดีกว่าพี่กิตตอนนี้ทำอะไรมั่งอ่ะ
ไม่ครับ <clears throat> ตอนนี้เหรอ
ใช่
ก็จะมีแชร์แต่เช้าก็ที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ
อ่าหนึ่ง เออถูกต้อง
แชร์แต่เช้านี่ก็จันทร์อังคารพุธ8 โมงเช้า10โมง
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็จะมีกฤษวดำออนทีวี
อ่า
นะฮะ2ทุ่มถึง3ทุ่ม2ทุ่มถึง3ทุ่มจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์5 วันเป็นรายการตอนเย็นเคเบิลมีเดียชแนลช่อง 7แล้วก็เดี๋ยวจะมีหนังเข้าฉายวาเลนไทน์
อืม อันนั้นใน เคเบิล จ้ะ
ชื่อ My Valentine
อืม อ๋อเหรอเล่นกับใคร
เป็นชื่อน้องแนนนะเป็นนางเอกใหม่ของ
ไม่ตายแล้วแฟดออก
Five Star
โอ้ยสามอย่างละ
ใช่สามอย่างละ
แล้วทำอะไรอีก
ใช่ แล้วก็ตอนนี้ เปิดบริษัทครับเป็นเอเจนซี่แต่ตอนนี้ยังอุบไว้ก่อนยังไม่ได้บอกเดี๋ยวรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการใช่
อ๋อเหรอ อุ้ยทำทุกอย่างเลยจะเก็บตังค์ไว้แบบว่าซื้อคอนโดให้พี่น่าอยู่เหรอคะ
ใช่เราจะได้ขยายเตียงไงซื้อเตียงให้มันใหญ่กว่า
ขยายเตียงนะ
นี่
นี้
อุ้ยเลิศ
เออดีไหม
แล้วเนี่ยถามจริงๆทำงานเยอะขนาดเนี้ยจะเก็บตังค์ไว้แต่งงานหรือเปล่าพี่
อ่ะฮะ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับยังไม่ได้คิดไปถึงขนาดแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
ว้ายตายแล้ว
เว้ย
ทำไมฮะเฮ้ย
เอ้า พวกเธอมาทำอะไรที่เนี่ย
ใครอะ
แกเข้ามาได้ยังไง
เธอเข้ามาได้ยังไง
ไม่มีกิจห้ามเข้าฉันมาอยู่กันสองคน
ก็มีกิจไงฉันก็เลยเข้ามาได้
โอ้โห ตกใจมาก
นี่เธอรู้ไหม
ผมตกใจคุณมากเลยคุณโก้
ฉันอะ
ฉันอุตส่าห์ไม่โทรบอกแล้วนะว่าวันนี้ฉันจะมาถ่ายรายการน่ะ
ห่วง ฉันห่วงในภาพลักษณ์ของเธอสองคนมากเพราะเธอสองคนมีครอบครัวกันแล้วแต่ฉันยังไม่มีครอบครัวดังนั้นน่ะต้องมาอยู่ตรงกลาง
ทำไมฮะ ก็จะรู้เพราะคุณมานี่แหละตอนแรกก็เนียนๆอยู่
ก็ไม่รู้เหรอ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ไม่เซ
แล้วเออ
เดี๋ยวขอยืมอุ้ยเขาเตรียมไว้ขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่เคยรู้จักเหรอกิ๊กกิ๊กกัก
เออ
ไหนอุ้ยมีชุดเยอะมากเลยเอาชุดไหนดีอะ
เนี่ย ฉันจะมาเป็นกิ๊กกันซะหน่อยอ่ะ
หรอแหม
ใช่
ฉันอุตส่าห์บอกแล้วนะว่าห้ามบอกพี่ชา
พี่น่าสิ้นปีแล้วจะปิดยอดเหรอ
เออ เออ
อ้าวถูกต้องสะสมแต้ม
นี่อุ้ยมีชุดสไตล์ล้านนาเวียนพิงด้วย
เออ
สะสม
เดี๋ยวมา
เออ
แต้ม
แป๊บหนึ่งนะฮัลโหลพี่ชาไม่ต้องเป็นห่วงนะ
เออ เอามาแล้วเหรอ
เดี๋ยวโก้แบบว่าดูแลกิจให้เพราะกิจกำลังติวเรื่อง MLM อะไรอย่างนี้อยู่
อ่า
ไม่มีอะไร
อ่า
ไม่ได้อยู่กับฮันน่า2ต่อ2มีโก้อยู่ด้วยพี่ชาไม่ต้องห่วงนะรู้
อ๋อ
เออเออดี
เรื่อง
อ๋อ
ดีดี
นะเดี๋ยวจัดให้เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวดูแลให้จ้ะ
โทรศัพท์ไลน์ไปแล้วมัน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
เรามีพันธะกันทั้งคู่แล้วบอกพี่
ใช
เออ่เออ
ชาไปด้วยนะคะพี่ชาน้องเปล่าอะไรเลยค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเตียงหน่อยนะ
ไม่ได้คิดอะไร
โอ้โห
อ่ะไม่ก็ไม่มันก้าวยากไงเอาแล้วนอนไหน
อ๋อ
มานี่เลยไม่ต้องมาอยู่ใกล้
อะ
นี่เลยนี่เลย
พี่กิต
นอนตรงไหนนะอ้าวขึ้นแล้วเดี๋ยวพี่กิตขยับพี่กิตขยับโอ้โห
คุณในฝั่งนี้เออ อ๋อ
พี่ฮันน่ารู้ไหมพี่โก้เป็นห่วงพี่ฮันน่าจะตายเป็นห่วงพี่กิตด้วยเพราะ
มาทำไมฉันกำลังเข้าได้แค่เข้าเข็ม
เตียงเล็ก
พี่กิต
ห่วงตัวเองเถอะ
เตียงเล็กไปเลยนะ เตียงเล็กไปเลยนะ
เตียงเล็กไปเลยอ่ะพี่กิตเถอะมาใกล้
เนี่ยผมก็ไม่ได้เซ็ต
ครับ อ่า
อยู่ตรงนั้นอันตราย
พี่กิตเป็นรุ่นพี่ที่เอแบก
อ๋อไม่ได้ของผมเป็นรุ่นน้องคุณไม่ใช่เหรอ
เป็นรุ่นพี่
เป็นรุ่นพี่เจอก็ไหว้พี่กิตพี่กิตสวัสดีครับ
ก็นั่นน่ะสิ เพราะว่าเข้าใจได้ว่ากิจนี่ประมาณรุ่นฮันน่าหรือแก่กว่าฮันน่านิดนึง
ผมเข้าปีหนึ่งนี่ปีห้าละ
เมาส์
อ๋อเหรอ
พี่กิตยังหล่อดูเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป้า
สวัสดีฮะ
หรือว่าปู่
อุ้ยหล่อมากเลยอ่ะพี่กิต
เหรอ
หน้าจริง ๆ หรือเปล่า
น่าจริง
จะเป็นข่าวไหมเนี่ยมาจับอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนพี่โก้หรอกโอ้โหฉาบมาเยอะกว่าจะ
ไม่น่าจริง
ฉาบอะไรนี่หน้า
เข้า
<laughs>
พัชไลท์มาอย่างดี
<laughs>
นี่
ว่าไงฮะ
พี่กิต ใครอยู่ใกล้พี่กิตก็ดีเนาะเป็นกระแสดีเนาะ
เออเขาเป็นเจ้าพ่อแฉแต่เช้านี่
ใช่
คู่กับมดดำอันนั้นเป็นเจ้าแม่อันนี้เป็นเจ้าพ่อ
อืม เจ้าแม่เจ้าแม่เจ้าแม่
เอ้ย
เออยังไงล่ะเรามาเรื่องพูดเรื่องเมาส์ดารากันบ้างดีกว่า
ใช่ช่วงพี่โก้มาแล้วก็ต้องเมาส์
ได้เอาดิ นี่ผมไม่เคยสัมภาษณ์ที่ไหนนะจริงๆ
ช่วง จริงปะ
เออจริงป่ะ
จริงๆไม่เคยออกไปรายการสัมภาษณ์เลยมีตอนที่แบบมีข่าวหรืออะไรก็แล้วแต่ก็มีแบบหลายรายการติดต่อไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ย
หรอ
แต่ไม่สัมภาษณ์
แล้วเวลาพี่กิตออกรายการอย่างเงี้ยพูด
มีใครโทรมาด่าไหมเหมือนกับว่าทำไมเมาส์ฉันอย่างงี้เหมือนกับรู้จักกันหรืออะไรเงี้ยพี่เกดทำไมว่าน้องอย่างงี้มีปัญหาแล้วเนี่ยอะไร
เออ ไม่พี่
เออ
ไงมีไหม
กิตเขาไม่เคยว่านะเขาก็พูดความรู้สึกตรงๆ
อืม
ที่รู้สึกกับเนื้อข่าวว่าอีนี่ไม่ไหวนะ <laughs> แต่อีกคนฟังแบบว่า
เออ <laughs> อย่า <laughs> อย่าไปนะ
อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดพูดถึงเรื่องงานก็แบบก็เห็นอยู่แล้วเนาะพี่กิตทำอะไรบ้าง
อ่ะฮะ อืม
เอาเรื่องชาวบ้านดีกว่า
เออเรื่องแฉ
ได้ได้ถามมาเลยถามมา
เงี้ย
เรื่อง
เลยตอบ
เออ
ชาวบ้านเอา
ได้หมด
อ่ะเรื่อง
เรื่องตั้งแต่
คณา
เอาเรื่อง
โอ้โห
เพราะมันพัวพันกับพี่
ตายแล้ว หลับดีกว่า
รายการนี้หนักกว่าแฉไหม
ตายแล้ว
แต่ดึก
โอ้
ตอน
เขาแฉแต่เช้า
รายการนี้
เออแล้วหนึ่ง
แต่ดึกนะคะ
ทำได้ทำได้ครับไม่มีอะไรฮะ
แต่ที่แน่ๆฉันไม่ได้อยู่ในคุกเพราะฉันไม่ได้เอ่ยชื่อ
อ่า
เล่าเลย
อ้าวตายแล้ว เอางี้งั้นเป็นไหมตัดออกนะคะเอางี้ข่าวค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้แต่เราเป็นสื่อมวลชนถามได้
เดี๋ยวฉันโดนซูคนเดียวแกไม่โดนนี่
เขาไม่ได้ด่าเลยเธอดิ
รายการก็รายการฉัน
เขาไม่ได้ด่าเลยเธอก็เธอแค่ถามว่าแต่ถ้าคนจะติดคุกคือคนตอบ
เอา เอ๊ยยังไงเนี่ย ไม่
ไม่ใช่
เอางี้
ไม่มีอะไรฮะไม่มีอะไรเลย
ถามถึงข่าวที่พัวพันกับพี่จริงๆมันมีในอะไรในกอไผ่ไหม
มีไม่มีเขาก็เลิกคบกันไปอ่ะ อุ๊ย
<laughs> ผมว่ามัน
ดู image ไม่ดี
คือจริงๆเนี่ยมันมีปัญหามาจากแบบ
อืม
ตัวครีมกับตัวของอุ้มเนี่ยเขาอาจจะทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ฮะแล้วก็ กลายเป็นว่าผมเนี่ยเข้าไปมีส่วนในการทะเลาะเขาแต่บอกว่าตรงนี้เลยนะครับว่าไม่เกี่ยว
แต่ไปมาดึงพี่ชง
ใช่ก
ไม่เกี่ยว
พี่ชาติดึงเลยเข้ามายุ่งกัน
ารทะเลาะ
ฉันอยู่ของฉันอย่างเดียวฉันอยู่
หมดเลยเนาะ
เออไม่เกี่ยวฮะใช่
กับพี่ชาของฉันดีๆเอาฉันไปยุ่งทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้จักกับอุ้มอะนะครับแต่ว่าเราไม่ได้แบบมีเรื่องเหมือนที่ในข่าวเนี่ยเขาเขียน
อ๋อ
เพราะ
ก็คือ
อ๋อ
เขาก็มีแฟนของเขานะ
ว่าทางครีมมาทะเลาะใช่ครับใช่
แล้วพี่กิตเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ไม่พูดเรื่องนี้เลยนะ
ใช่
แม้ว่าสื่อมวลชนมาถามหรือว่ารายการจะแฉแต่เช้าเลยก็แล้วแต่
อืม <coughs> อือฮึ
ก็ไม่พูดเรื่องนี้เลยคือเหมือนกับว่าให้เกียรติฝ่ายหญิงแล้วก็ให้เกียรติกับทุกคนในเรื่องแต่ดันแบบว่าเสียหลักไงมาออกรายการเราไงถ้าอย่างนั้น
ครับ เออ
เอาอย่างนี้
เอาพี่กิตให้พี่กิตเขาวิเคราะห์นิดนึงดีกว่า
ไม่ ฉันอยากรู้อย่างนี้
ว่า
เธอกับมดดำเนี่ยนะคะพี่กิตก็แฉคนอื่นมาแฉมดดำมั่งดีกว่า
เออเออ อุ้ยประจำ
เขาซีกับฮันน่านี่
อ๋อมดดำ
เอ
เออเออเออ
เนี่ย
อรู้จักกันมา
เออ
เออเออมดดำมีอะไรให้แฉบ้างอะ
เป็นจะ 10 ปีละ มดดำมีอะไรให้แฉมั้ง
มดดำอะผมก็แฉไปแบบเยอะนะก็คุยถึงเขาไปเยอะอะไรเงี้ยใช่ อย่างล่าสุดนะฮะมีเรื่องอะไรบ้างคือเขาชอบแบบว่า <laughs> มดดำเดี๋ยวเขาจัดรายการตอนเช้ากับผม
อ่าฮะ
อืม
พอจัดเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็ชอบแบบไปทำงานอะไรเงี้ยรับงาน
อืม
อือหือ
ต่ออะไรเงี้ยมีคงมีอยู่วันหนึ่งแล้วเขาบอกเขาไม่สบายเขาก็ไม่มาจัดรายการนะ
อืม
ผมไม่สบายมากเลยนี่แย่มากเดี๋ยวจะปรากฏตอนบ่ายหลังจากจัดรายการ
ไปโผล่อยู่อีเวนต์เหรอ
โผล่อยู่เซ็นทรัลเวิลด์
อื
<laughs> ไปพูดแบบ
ม
อืม
โอ๊ยพูดแหกปากเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ไป
สบายสุดฤทธิ์นี่นะ
ไม่นะ
ลารายการบนนี้เข้าโรงพยาบาลคือมันชอบมีอะไรแบบเนี้ย
ไม่เขาอาจจะป่วยตอนเช้าจริงๆก็ได้
บ่ายนี่คึกเลยนะแล้วเย็นไม่เย็นกลับมาป่วยอีกนะ
บ่ายคึกเลย
เออ
พอเย็นมาทำงานด้วยกันไองานเช้าเงินน้อยไงงานเย็นเงินน้อยอีกงานกลางเงินเยอะอะไร
อ๋อ
งานการเงินเยอะ
อย่างเงี้ยเออ
ยังไงก็เข้าข้างมดดำนะมดดำดูดีมากไม่มีปัญหาอะไร
เออ
เขาก็กินคงกินอะไรโดบช่วงกลางวันจะได้มีแรง
อืม ไม่กล้าเสี่ยง
เอาไม่กล้าเสียงเงี้ย
ตอนแหลตอนดึกแพ้ตอนเช้า
เออ แลกแล้วไม่คุ้ม
เออแรกแล้วไม่คุ้มเดี๋ยวโดนตบตอนเที่ยงอีก
ตี ตีตีกับคนบ้า
One night of your charms, and then I be gone, I be gone. ฉันขอคืนนี้คืนเดียว One night only. ฉันขอคืนนี้คืนเดียว คืนนี้คืนเดียว Come on baby come on One night.
โอเคแล้วก็มาคุยกันต้องเยอะแยะแล้วเนาะมาพูดถึงเรื่องบนเตียงบ้างดีกว่า
ครับ
เออเรื่องบนเตียง
ได้ฮะ
ว่าปกติแล้วทำอะไรบนเตียงบ้าง
บ่อยมากครับ
คืออะไรเหรอครับ
กินข้าวบนเตียงครับ
เป็นคนทานข้าวบน
กินกันเหรอกินกันไปกินกันมา
ใช่ครับกินแล้วกินอีก
ไม่ ไม่ใช่
เลอะเทอะเละเทะ
เละเทะเออ
เออ อ๋อนอนกินด้วยนะ
แล้วตอนนอนใส่ชุด
นอนกินนอนกิน
อะไรนอนอย่างนี้ไหมเสื้อยืดกางเกง
อะไรนะฮะ นี่ครับนี่ชุดนอนจริงๆเลยครับ
เล
เป็นเกงเล
เหมือนกันเลยพี่โก้ก็ใส่เกงเลเหมือนกัน
เป้ายาวนะ
นี่ เออ
ฮะ
เป้ายานด้วย
ทำไมเป้าตุงจัง <laughs>
ใส่เงี้ยชุดนี้เลยฮะ
แล้ว
ดอกบนดอก
ชุดนี้ฮะ
เออ
ล่างเลย
ใช่
โอ
นะ
ใช่
้ย
เออเออแล้วบรรยากาศตอนนอนล่ะพี่กิต
ใช่ ผมก็
ชอบยังไง
ผมจะมีแบบผมต้องมีหมอนอันหนึ่งอ่ะที่เป็นหมอนส่วนตัวผมอ่ะ
นอนกันมาตั้ง
ผม
หมอนเน่า
กี่ปี
ต้องแบบ
เปล่า
ละ
ไม่หมอนเน่าเป็นหมอนปกติแล้วผมจะเวลาไปที่ไหนเนี่ยผมจะต้องเอาไอ้เจ้าเนี้ยไปด้วย
มันเหมือนเป็นแบบ
แต่มันจะพับได้มันจะเป็นขนห่านอย่างเงี้ยแล้วมันก็พับอย่างเงี้ย
คุ้นกลิ่นอย่างเงี้ยเนาะ
เออใช่คือปกติแล้วเนี่ยไอ้เจ้าขนห่านเนี่ยเวลาซื้อมามันก็จะพองถูกไหม
อ๋อ
เออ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 
เออ
ปัญหาของมันคือเวลาเรานอนเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่พอดีอ่ะหมอนเราต้องนอนไปเรื่อยๆจนมันยุบจนพอดีนึกออกปะ
เออใช่
อ๋อฮะ
คือซื้อใหม่กับอันเก่าไม่เหมือนกันมันต้องได้เอ้ยเอ้ย
มันต้องได้แบบพอ นอนไปล็อกหัวแล้วพอดี
อ่า
มันพอดีปั๊บเนี่ยเราจะชอบมากแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แหละมันพอดีล็อกผมก็จะต
อย่างเงี้ย อืม้
องเอาไปด้วยทุกที่เลย
อ
อืม
ใช่ก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะพับแต่พับมันเหลือนิดเดียว
ืม แล้วเวลานอนนี่บรรยากาศต้องเป็นไงนอนปิดไฟไหม
ต้องปิดไฟหรือเปิดไฟมีเพลงไม่ได้เงียบสนิท
ต้องปิดไฟต้องเงียบ ต้องเงียบผมต้องเป็นคนต้องเงียบ ปิดไฟห้ามนอนกลน
แล้วสมมติว่าเวลาแล้วตัวเองนอนกลนไหม
ห้ามนอนกลนคือห้ามคนที่นอนด้วยกันกลน
ไม่ห้ามใครมาสมมติผมไปนอนกับใครอย่างเงี้ยห้ามนอนห้ามกลน
แล้วปกตินอนชอบกอดไหมนอนชอบ
แล้ว แล้ว
ฮะไม่ไม่
บางคนชอบนอนชอบกอด
แล้ว
ผมก่อนแล้วหลับไม่ได้
หมอนข้าง
แล้วพี่ชากลไหม
ไม่กลน
เออเลยนอนด้วยกันได้เนาะ
ไม่กลนเฮ้ยไม่เคยนอนด้วยกัน
อ่า
ไม่หมายถึงว่าเวลาอ๋อเป็นคนชอบแบบนอนแล้วแบบนิ่งๆเงียบๆเนาะนอนนอนดิ้นไหม
เออเออ ไม่ดิ้นไม่ดิ้น ไม่ดิ้นผมจะนอนนิ่ง
อ่า
นอนกับพี่โก้พี่โก้วันนี้กลับบ้านนะพี่ฮันน่าไม่กลแต่พี่โก้นี่เสือโคร่งเรือหางยาว
เลยอย่างเงี้ย อ่า
อย่า
<laughs> จริงเหรอ
มาหมด
ดิสเครดิตฉัน
จริงเหรอเสือโคร่งเลยเหรอ
ไม่จริง อุ้ย
พี่นี่
นี่ก็
เสือโคร่งเลยหางยาว
เอางี้
นี่ดูใครชุดเสือดีกว่า
มอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวรอแป๊บเดียวรอ5
เออ
นาทีพี่โก้หลับนะ
จริงเหรอจริงเหรอ
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยแล้วมีวันหนึ่งไปทำงานด้วยกันต่างจังหวัดนะแล้วฮันน่าก็นั่งเงี้ย
เออเออ เออ
นอนเงี้ยโอ้โห หันมาแบบประกบหูเงี้ยแล้วกรอกเข้าหูอย่างนี้เลยไม่ได้นอนฮะ
อะไรยืดว่าอะไรยืด
อะไรนะไม่เทียน่า
อะไรไม่มี
หูแฉะเลย
เขาชอบใส่ร้าย ชอบใส่ร้ายแล้วมีไหม
อ่า
คืนที่แบบประทับใจอ่ะ
ไม่บางคนก็จะเป็นคืนที่แบบไปต่างจังหวัดนอนดูดาวด้วยกันหรืออะไรเงี้ย
ก็มีนะฮะมีนะฮะไปที่ห้วยน้ำดังฮะ
จังหวัดอะไรอ่ะ
ห้วยน้ำดังอยู่ที่ระหว่างปายกับเชียงใหม่
อุ๊ยไปสวยมาก
ปายควรจะไปนะครับตอนนี้หน้าหนาวหน้าหนาวหน้าหนาวไป
นี่ แล้วนี่
หน้า
ด่วนด่วน
ก็คืออยู่นี่คืออยู่ในปาย
หนาวหน้าหนาวไปปลาย
อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง
เหรอ
ห้วยน้ำดัง
โอเคโอเคเชียงใหม่
อ๋อ
ปาย
อ่า
เวลาขึ้นไปปะอยู่ตรงเนี้ย
ระหว่างทางที่จะไป
อ๋อ
อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังสวยมากที่สุด ตั้งแต่ไปมาในประเทศไทยนี่พูดถึงทะเลหมอกนะครับ
อืม อ่าฮะ
ใช่
อืม
ก็ไปนอนดูทะเลหมอกด้วยกัน
นี่กำลังจะไปเหมือนกัน
มีเต็นท์มีเต็นท์เราจะมีเต็นท์เราจะต้องไปกางเต็นท์แล้วก็มันจะเป็นจุดที่สูงมากแล้วก็
อ่า
มันจะมี5ลานเป็นลานกว้างๆอย่างเงี้ยแล้วข้างบนเนี่ยจะเป็นทะเลดาวดาวแบบใหญ่สวยมากแล้วก็มีดาวตกทุกวินาทีนะ
อืม อุ้ยเหรอ
เยอะมาก
อยากไปอ่ะแต่ขาดคนไปด้วยอ่ะ
ต้องไปช่วงไหน
ๆอะไรนะครับ
หาเองแล้วกันแน่วินมอเตอร์ไซค์หน้าหมู่บ้าน
ช่วงนี้ครับถ้าเกิดว่าเป็นธันวามกราเนี่ยไปได้แต่มันจะหนาวมากใช่ผมไปปล่อยยี่เป็ง
พฤศจิกาก็โอเคนะไม่หนาวมาก
เออ
ปล่อยยี่เป็งขึ้นไปโอ้โหไฟ <laughs> ยี่เป็งใหญ่เลย
ลอยกันไปเลยเนาะ
เออไปกับใครอ่ะ
ใช่สนุกดีไปคุณชาเนี่ยครับ
อ๋อ
อุ้ยแต่พี่ชาเขาก็ลุยนะไปนอน
เออโอ้พี่จ้า
เต็นท์
ลุยไม่แล้วตลกมากเลยรู้ป่ะแล้วเราก็ไปกางเต็นท์เลยเราก็ไปกางเต็นท์ที่ลานเนี่ยแล้วเสร็จเราก็เฮ้ยเต็นท์อันอื่นมันก็อยู่รอบๆแล้วเราก็กลัวว่าไอ้คนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาแอบดูเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เขาเป็นคนลุยอยู่แล้ว อืม
เออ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 
แล้วผมทำไงรู้ป่ะผมก็ เอาเต็นท์หมดเลยทั้งลานเลย
เออ
มาบังของเรา
จอง เออเราก็จองเนี่ยเอาหมดเลยเนี่ย7-8เต็นท์เนี่ยจองอย่างเงี้ย
อ่า
ปรากฏว่าจองไปแป๊บหนึ่งใกล้จะตอนกลางคืนคนด่า
เออ
ว่า
เขาไม่มีเต็นท์นอนเนี่ยเข้าใจป่ะคนก็ยืนรอบอกเฮ้ยไหนมันไม่ร้านนี้ไม่เห็นมีคนเลยคือคนมันจะเยอะมากอะคนมันจะเยอะมาก
ไม่มีเต็นท์นอน
เขาก็บอกว่าเฮ้ยร้านนี้ไม่เห็นมีคนเลยเขาบอกอ๋อจองไว้แล้วค่ะเขาซื้อไว้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่เพื่อนไม่มา
คน
แต่ไม่มีคนนอน
ทำไมอ่ะ เออ
คนด่า
<laughs> ในที่สุด
แล้ว แบ่งให้เขาไหม
ในที่สุดไม่แบ่งเราก็อยู่นะเพราะเรากลัวว่าแบบเฮ้ย
เรื่องอะไรคนจะ
ไม่แต่จริงๆเราจองไปแล้วเหมือนร้านอาหาร
เออ แต่ไม่ควรทำนะไม่ควรทำไม่ควรทำไม่ควรทำ
เออ พี่กิตก็ถือว่าเป็นคนที่หนึ่งที่ประสบความสำเร็จทางด้านการงานความรัก
อือฮึ
แล้วมีอะไรวางโปรเจกต์ในอนาคตไหมว่าจะทำอะไร
โปรเจกต์อนาคตอะครับอยากเที่ยวอะอยากเที่ยวผมเป็นคนชอบเที่ยวเที่ยวเที่ยวให้ครบเลยทั่วโลกอยากเที่ยว
เที่ยวที่ไหนอ่ะ มีไหมกำลังจะไปเร็วๆนี้วางแผนไว้
อืม
อียิปต์แต่ไม่น่าจะทันละปีนี้ใช่ผมเหลือ
อียิปต์ต้องไปหน้าหนาว
ผมเหลืออียิปต์อเมริกาใต้แล้วก็พวกแบบ กรีนแลนด์
ไปกรีซ
สแกนดิเนเวีย
พี่กิตเคย
กรีซไปแล้ว
ซันโตรินีไปยัง
<clears throat> กรีซใช่ไหม ไปแล้วซานโตรินีมิคานอสสวย
โอ้ยสวยชอบ
เหมือนจะทำตัวแบบ
สวย
early retire เนาะ
เออ
คือจะเริ่ม
อะไรเอออยากไป
เขาเริ่มทำงานเร็วเขาเข้าวงการเร็วทำงานเร็วแล้วตั้งใจ
ท่องเที่ยวแล้ว
เที่ยวไปด้วยใช่
ทำงานแล้วเป็นคนเก็บตังค์เยอะมากเป็นคนแบบ ขยันอะ
เอองก <laughs> น้อยฮะเวลาไปก็จะแบบ
ไม่ค่อยเห็นเที่ยวอ่ะ เออ
plan ไปอะไรเงี้ยไปปั๊บก็จะหายไปเลย10 วันอะไรเงี้ยใช่
อืมเหมือนพี่ฮา
ทุกปีก็จะ
อืม
น่าเนอะ
มีไป
ไปปุ๊บก็หายไป
หายไป2 เดือนเลยโยนงานให้เพื่อนทำแบบว่า
เออ <laughs>
โอ้ยแบกหลังหักปวดหลังเนี่ย
เออ
โอ๊ยพูดเรื่องงานปวดหัวหลับดีกว่า
วันหลัง
พูดเรื่องงานปวดหัวมีจิตดีกว่า
เออ
<laughs>
พี่โก้เราต้องนอนกันแล้วแหละ
เนาะ เนาะแล้วเราจะจัดระเบียบสังคมกันยังไงดีล่ะ
รายการเราครึ่งชั่วโมงนะไม่ใช่ชั่วโมงครึ่งเธอไปนอนพื้นฉัน
ทีซ้ำเหรอ
ฮะ
นอนกับพี่กิต
ทีซ้ำเหรอ
ใช่ทีซ้ำไง
ฮะที่
ทีซ้ำ
พี่โก้เตียงมันอ่ะฉันน่ะกะมากันสองคนฉันถึงเรียกห้องนี้เตียงนี้มันมีห้องแขก อยู่ตรงนู้นฉันเตรียมไว้แล้วเพราะ
เออ
จริงเหรอ
ว่านี่เป็นห้องแบบ two bedroom
ดีเลยพี่นา
two bedroom
เป็นผู้หญิงแล้วมีสามีแล้วพี่นาควรจะนอนแบบว่าแยกต่างหากพี่ก็เป็นเพื่อนกัน
พี่กิตก็มีแฟนแล้ว
สมัย
อืม
พี่กิตก็มีแฟนแล้วถือว่าเจ้ากันต่างคนต่างมีแฟนไม่ได้คิดอะไรเราแบบรู้จักกันมานานจนเป็นเพื่อนกัน
เรียน พละด้วยกันสมัยเรียน เอางี้เพื่อความยุติธรรม
ครับ
ไม่ใช่ความยุติธรรม
<laughs>
เพื่อความไม่ให้น่าเกลียดของรายการ
อ่าฮะ
เดี๋ยวพี่ก็นอนกลางแล้วกัน
อ่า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 
จะได้แบบว่าน่าเกลียดเดี๋ยวโดนคอรหา
แล้วไม่กลัวไม่
อะไรนะ
พี่นั่นเป็นผู้หญิง
กลัวอะไรเหรอ
อ่าอ่า
พี่นั่นเป็นผู้หญิง
ฮะพี่กิตไม่
พี่นั่นเป็นผู้หญิง
ก็กลัวเหมือนกันนะฮะ
พี่นั่นนอน
นี่เธอปิดผ้าห่มปาพาดหน้าเขาเลย
ไม่ใช่ ไม่เดี๋ยวมันน่าเกลียดเดี๋ยวพี่เล็กอยู่โก
เถิบมาแกตัวใหญ่เดี๋ยวพี่กิตเขาตกเตียง
แกตัวเล็กนักนะ
ก็เล็กกว่าแก
นี่
ฮะ
นอนชุดนอนก็ซ้ำแล้วยังพูดเยอะอีก
อ๋อซ้ำเหรอ
ฉันชอบลายเสือ
อุ้ยพี่น่า
ฮะ
เฮ้ยอะไรครับคุณครับ
ลืมสิ่งที่สำคัญสปาชา Slimming Center นะครับมอบ voucher ให้กับพี่กิตด้วยมูลค่า 20,000 บาท
โอ้ยโอเค
แต่สำหรับคนที่อยู่ทางบ้านนะที่ดูรายการเราแล้วรอช่วงนี้มานานก็สามารถได้รับ voucher มูลค่า 6,000 บาทนะ10 สายแรกฟังเบอร์ดีๆโทรเลยนะ 026199555 โทรเลยครับ
แล้วผมดูรายการได้วันไหนเนี่ย
โอ้ก็ดู
ติดตามดูได้วันไหนครับ
อ๋อทุกวันศุกร์ค่ะเวลา 3 ทุ่มค่ะ
ลืม
ที่ True 10 True
ไม่
ศุกร์ใช่ไหมศุกร์ใช่ไหม 3 ทุ่ม
Insight ช่อง 19 ทุกวันศุกร์ 3 ทุ่ม
ถูย้ายเวลาไง
โอเคศุกร์3 ทุ่มอ่ะ
ตอนแรก
ตอนแรก5 ทุ่มนะ
อ๋อ 5 ทุ่ม
5 ทุ่มนะ พอรู้พี่กิจจะมาย้ายมาให้คนดูเยอะๆเลยวันศุกร์3 ทุ่มนะคะที่ True Insight ค่ะ
ดีครับดีครับ
ดูไปหมาหอนไปแต่ตอนนี้ดูไปปุ๊บโอเคมีเสียงคนดูละครบ้างเปิดมาดูของเราเนาะ
โอเคอ่ะพี่แอนน่าจะเก็บไว้ก่อนนะ
อ่ะ ครับ
อ่ะ
ระวังพี่โก้ขโมยนะเพราะว่าหน้ามันยังไม่เล็กมันต้องทำอีกหลายครั้ง
จ้า
โอเคคืนนี้ก็ good night ราตรีสวัสดิ์นะพี่โก้แต่พี่โก้โกนห้ามโกนนะ
โอ้ย ฮะ
เออผมนอนไม่หลับนะคุณโก้เดี๋ยวก
ไม่ได้กลไม่กลไม่กล
พี่กิตถ้าพี่โก้โกนเอาถุงเท้ายัดปากเลยนะ
ลนนะ
มันเป็นทางหนึ่งที่จะช่วยให้ไม่กลนได้
จ้า จ้าพี่นา อุ้ยพี่นาในเตียงมันเล็กเหรอขึ้นมาสิขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพี่นาอุ้ยน่าสงสารพี่นาจังเลยอ่ะพี่นามีห้องนู้นอยู่อีกห้องหนึ่งไปนอนห้องนู้นไปเดี๋ยวน่าเกลียดจริงๆฉันเป็นผู้ชาย
กรูปีมากเลยนะแกเนี่ย
พี่กิตเรามาเล่าเรื่องตอนสมัยเราเด็กๆกันเถอะ
คนแก่แล้วนึกความหลังก็เงี้ย
ไม่ใช่สมัยวัยรุ่นน่ะ
โอ้
One Night Only.